โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดียวนี้เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียว
น้ำมันพรายมันดีจริงๆเธอเหมือนดวงสิงเปลี่ยนเป็นคนละคนเธอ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 รักกันที่เวทมนต์หรือว่ารักกันที่ใจ หน้าตาฉันมันดูไม่ดีเธอถึงเดินหนี
No. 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 หนูแทบจะไม่ใช่ลูกแล้ว หนูแทบจะเป็นลูกน้องคนหนึ่งแทบจะไม่ใช่ลูกคนหนึ่งแล้วอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าหนูเป็นเด็กดีไงครับ ใช่ไหม เพราะว่าหนูช่วยหม่าม้าใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วแบบนี้มันคือเป็นลูกน้องแล้วอ่ะ
ไม่ใช่แบบนี้ไม่ได้เรียกลูกน้องแบบนี้เรียกว่าเป็นลูกที่ดี เป็นลูกที่น่ารัก เป็นลูกที่ไม่ดื้อเป็นลูกที่หม่าม้ารักที่สุดในโลกนะครับ
มึงคือบ่เว้าเล่าบ้านเฮาแน่พูดไม่ได้ดอกยาย หนูไปอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมาก
เข้าไปแล้วสาวปือบัน
เมื่ออื่นเมื่อฮือนี่หนูก็จะกลับแล้วนะยายนั่นหนูไม่อยู่แล้วบ้านนอกนั่นส่วนเติบหมาแล้วมาใส่บ้าน เซ่ เซ่เซ่ไล่มาให้คอยแนวหมาจิกัดควาย
รอดรอดแต่สาวปือบัน
อุ้ยเหมือนเจนนี่อ่ะ เหมือนเจนนี่มาก เจนนี่จริงด้วยอ่ะ
มันข่วยขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เหมือนเจนนี่รู้ปะ ทำไมเหมือนเจนนี่แบบ ทุกคนเห็นปะ ต้องฝึกทำนะเพราะเราเราห้ามทำแบบนี้มันมันเหมือนแบบแบบไม่สวยอ่ะ
ค่ะ
โรคอะไรคะ
โรคอิจฉาตาร้อนคือ
โรคอิจฉาตาร้อน
อืม
มันเป็นยังไง
โอ้ยลำบากมากนะคะ เป็นโรคนี้
เป็นยังไง
เห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้เลยนะคะ
อืม
ตามันจะเหลียกจะส้นขึ้นมาเลยค่ะ ร้อนฟุบๆและมันมีโรคอื่นพ่วงมาด้วย
โรคอะไรครับ
โรคเว้าพื้นคนค่ะ
เป็นยากบ่โรคว่าพื้นคนเนี่ย
โอ้ยสัวเสียเว้าพื้นคนได้ยากขึ้นยังเนี่ยต้อง
อาการเป็นยังไงเนี่ย
มันต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อน
เดี๋ยวให้หยังเนาะบัดนี้
เอ้าย่านเขาได้ยินนั่นดิ
โอ้
เอเข้ามาเยอะมากเลยครับว่าให้ทำเพลงจากเสียงของลิซ่าแบล็คพิงค์
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู มันไม่น่ารักหรอคะ
น่ารักก่อนอื่นก็ตัดคำว่าหนู
หนู
แล้วก็เรียงใหม่นะครับ
หนู
พอเรียงใหม่เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
หนู หนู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  ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ไปโรงเรียนกันเหรอ ทำไมยังไม่นอน ทำไมไม่นอนกันคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
เอาเร็ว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 มานี่มา มานี่มานี่ เร็ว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 กระโดดมากระโดดมากระโดดมาลูกกระโดดมาอันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอันหนึ่งสองสามโอ้ เก่งจังเลย อืม อืม เก่งจังเลยเก่งจังเลย